นายพิชิตชื่นบานเนี่ยก็ร่วมกิจกรรมวิสาขบูชา นานาชาติวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 ด้วยนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษานะคะ แล้วก็พูดถึงการจัดกิจกรรมปีนี้ ซึ่งมีหัวข้อว่าพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคีดำเนินการในกิจกรรมตั้งแต่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2567 เนี่ยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ และพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยก็ทีมงานถ่ายทอดเสียงก็ไปถ่ายทอดเสียงด้วยนะคะ ใน ที่ UN
ครับ
องค์การสหประชาชาตินะคะ ที่ถนนราชดำเนินนั่นเองนะคะ ก็รัฐบาลเนี่ยก็ร่วมกับคณะสงฆ์แล้วก็ภาคีเครือข่ายเล็งเห็นความสำคัญของวันวิสาขบูชา แล้วก็วันสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ก็มีฉันทามติจัดงานนี้ขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วยนะคะ ด้านสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ผู้แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนี่ยกล่าวอวยพร แล้วก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 นี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ เปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกที่ UN หรือว่าศูนย์ประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนิน กรุงเทพมหานครค่ะ ผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดเนี่ยจะเดินทางไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติต่อนะคะ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พุทธมณฑลที่จังหวัดนครปฐมและวันพรุ่งนี้นะคะ 21 พฤษภาคมเนี่ยจะจัดกิจกรรมแสดงธรรม ซึ่งจะมีชาวพุทธจาก 73 ประเทศทั่วโลกที่คุณทรงพลได้บอกไป หรือว่าประชาชนทั้งหมดนะคะ รวมๆเนี่ย 3,000 คนเนี่ยเข้าร่วมงานเป็นพุทธศาสนิกชนนะกันนะคะร่วมงาน
ครับ